สวัสดีทุกคน วันนี้จ๋อมาอยู่กับเกม Bus Simulator Ultimate โดยเกมนี้เราจะต้องขับรถบัสไปส่งผู้โดยสารตามแผนที่ที่เราเลือกกันนะ จ๋อเลือกเป็นประเทศไทยไว้อย่าง <laughs> โดยวันนี้จ๋อจะ ขับไปลำพูนไปลำปางดีไหมโอเคเราจะลำพูนไปลำปาง โอเค ลำพูนไปลำปางจ๋อจะลดค่าตั๋วให้เหลือ10 บาทไปเลย ดี let's go 10 บาท ถูกถูก accept เวลาเอาเป็น3:30โอเค เอาเป็น3:30เอานะ อากาศเอาเป็น cloudy เอาเป็น cloudy ละกันนะ เอาอันนี้จะเอาเป็น cloudy อาหารแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย โอเค มันเลือกได้สี่อย่างนะดังนั้นก็ accept โอเค แล้วก็ accept อีกทีหนึ่งนะทุกคน แต่ก่อนอื่นเช็ค โอเค ก็นี่ โอเครอแป๊บนึง มาได้แล้วได้แล้ว นี่เดี๋ยวมาแล้ว มาทุกคน มาทุกคน เรามาเริ่มกันเลย แล้วก่อนเปิดเครื่องสตาร์ท เปิด Wi-Fi เปิดมีติอะไรสักอย่างมีติมีเดียปะใช่เปล่าจ๋าไม่อยู่ เอ๊ะฝีมือการขับรถของจ๋อน่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าจ๋อ ขับครั้งแรกนะสิ นี่คือการขับรถบัสครั้งแรกของจ๋อเลยนะ รู้หรือเปล่า น้อยต้องขับมาส่งนี่ก่อน มารับคนก่อน
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
ไม่ขึ้นนะ
Please take your seats.
ทำไมไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้น ทุกคนเอ๊ะโอ๊ยจ๋าลืมเปิด อุ๊ยจ๋าลืมเปิด ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ขึ้น มาขึ้นครับทุกคน ผู้โดยสารโปรดทราบ ตอนนี้รถบัสได้มาถึงสถานีลำพูนแล้ว กรุณาขึ้นอย่างรวดเร็ว โอเค
Let's get started.
เช็คปิดประตู
Drive safe.
ด้วย โอเค ไปกันเลย เกียร์ถอยหลัง let's go let's go let's go ถอย ปีด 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 ถอยเยอะถอยเยอะเฮ้ยกลัวชนยังเลยกลัวชน ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆ โอเค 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 ออกไปได้แล้ว มามามาไปไป แล้วก็ต้องมาออกตรงนี้นะทุกคนดูเปล่า
Let's get started. Drive safe.
มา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 ให้ทางนี้ปะนอยผิดทาง ถอย อา ฮะ Do you care connect อ๋อเดี๋ยวจ๋อจะเปิด เอ๊ะ โอเค เอ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ๋อขอบคุณมากที่ชมจ๋อโอเค แปลว่าอะไรนะ แต่ดูสีหน้าแล้ว เขาไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ มาเปิดให้จ๋อโอเค เปิดให้จ๋อแล้ว มาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายหรือขวากันนะ ไม่รู้ ไม่รู้เลยอันไหนซ้ายอันไหนขวา มาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มาขับเลย มาขับกันเยอะเย้าอีรถบรรทุก อุ้ยแท็กซี่ไม่ดูทางเลยรถเขาเลี้ยวอยู่เห็นไหม บีบกลับดิ เราต้องบีบกลับ ไม่ยอมอยู่ด้วยไม่ยอมอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะจ๋ออะมาทุกคนยอมมาขับยมชมวิวกันเถอะ เอ้ยขับรถชมวิวอะสิแค่ชมวิวแต่มันไม่มีวิวอะไรเลยเนี่ยต่างประเทศเนี่ยดูดิเนี่ยมีแต่รถบรรทุกเต็มไปหมดเลย มาขึ้นสะพานหรือเปล่า เอ้ยอันนี้ขึ้นเขา เรามาขึ้นเขากันเถอะดูสิ มาขึ้นเขาเฮ้ยแอร์เย็นจังเลยรถบัสคันนี้เอาไม่ชอบเลยเนี่ยเฮ้ยแอร์เย็นจังเลยรถบัส รถบัสแอร์เย็น แต่จ๋อต้องเปิดให้ผู้โดยสารมา นายเลี้ยวเข้าสู่ถนนใหญ่เอ้ยขับช้าจังเลยเนี่ยไอ้ขับอะไรเนี่ย ขับไม่เป็นนะดิ หรือว่าจ๋อกันนะที่ขับไม่เป็น <laughs> เข้าสู่เมือง เข้าสู่เมืองกันเถอะไม่ใช่เมืองสิ ออกสู่เมือง เรามาออกสู่เมืองแล้ว รถบัส let's go เอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เปิดไฟเลี้ยวเหรอไปรำคาญโกรธแล้วนะจ๋อโกรธดิบีบแตรเลย ปิ้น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 ไอตอนเลี้ยวต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ มันเป็นมารยาทในการขับรถ I would be better to have more อ่านอังกฤษไม่ออก นาย ไปไปไป Let's go ดูไปอะคุณผู้โดยสารกรุณามองด้านนอก มีต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยดูสิ จ๋อเหมือนได้มากลับบ้านเกิดเลยดู เนี่ย เมื่อก่อนจ๋อเกิดที่นี่นะ รู้เปล่า ไม่ ถึงจ๋อจะเลือกมาเป็นประเทศไทยแต่ธรรมชาติมันเหมือนของประเทศ ต่างประเทศเลยอะดูดิ อะไรเนี่ย อู้รถเบรกรถเบรกอุ้ยระวังระวังระวัง นี่ก็เบรกกับบ่อยจังเลยบีบแต่เลยบิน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  เฮ้ยไม่ดีเลย ว้ายแอร์ก็เย็นยังรถคันนี้ เออ จ๋อเราเปิดให้ผู้โดยสารนะ ไปไปไป let's go let's go
Exit right.
มามามา อุ้ยเกือบชนแล้วเกือบชนแล้ว ไม่ไม่ไม่เกือบชนแล้วเกือบชนแล้ว ถ้าชนนี่คือแย่เลยนะผู้โดยสารจะโกรธ อาจารย์ก็จะโดนปรับเงินเดือนนะสิ อยากฟัง
You have reached your destination.
ได้สิเดี๋ยวฉัน ผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้เราใกล้ถึงสถานีหรือเปล่าอ๋อใกล้ถึงสถานีแล้วนะทุกคนผู้โดยสารโปรดทราบ นี่เปิดเพลงให้แล้วเพลงอะไรเนี่ยกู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  จะไปให้ฟังนะไอ้กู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 เลยไอ้กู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  มังกี้จุ๊บเจี๊ยบจุ๊บเจี๊ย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 บ เจี๊ยบเจี๊ยบจุ๊บเจี๊ยบจุ๊บเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ ไง กุ๊กกุ๊กไก่แยกโยกมาจนใหญ่และถึงสถานีแล้วทุกคน ขอบคุณผู้โดยสารตัวอ้วนๆทุกคน ตอนนี้ได้ถึงสถานีแล้ว ขอให้ผู้โดยสารสนุกกับการไปเที่ยวลำปาง ไม่ ลำปาง ที่ไม่มีวัน มาจอดรถจอดรถ และสำหรับวันนี้นะก็จบลงแล้วนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้จ๋อด้วย และคลิปหน้าอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์